สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำละครและซีรีส์เรื่องใหม่ ที่จะเริ่ม on air ในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีเรื่องอะไรกันบ้าง น่าติดตามขนาดไหน มาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องกะรัตรัก ของบริษัท Good Feeling จำกัด โดยผู้จัดคุณคิง สมจริงศรีสุภาพ เป็นเรื่องราวของกะรัตผู้บริหารคนเก่ง แห่ง Diamond Property ได้แต่งงานกับชาคริต ที่กลายเป็นช้างเท้าหลังแบบปฏิเสธไม่ได้ เพราะกะรัตเก่งไปซะทุกเรื่อง ทั้งคู่มีลูกชายวัยหกขวบ ชื่อพัตเตอร์ ในใจของชาคริตรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสำคัญ เป็นได้แค่ลูกน้องของเมียตัวเอง ถึงแม้จะมีตำแหน่งงานที่เท่าเทียมกันก็ตาม มาร์ค ซี อี โอ พ่อม่ายสุดหล่อ ผู้คุมบังเหียน Diamond Property บริษัทอสังหาริมทรัพย์ รายใหญ่ของเมืองไทย เรียกผู้บริหารฝ่ายการตลาด สาม คน คือกะรัต ชาคริต และเวนิส สาวรุ่นใหม่ไฟแรง มากความสามารถ คู่แข่งคนสำคัญของกะรัต เพื่อประกาศว่าคนที่ทำยอดขายโครงการได้ดีที่สุด จะได้คุมโปรเจกต์ Riverside โครงการคอนโดริมแม่น้ำ ระดับ Talk of the Town ที่รอการเปิดตัว เวนิสไม่เคยเห็นชาคริตเป็นคู่แข่ง จึงประกาศศึกกับกะรัตแบบเต็มตัว ทำให้ชาคริตมาเบอร์โหลของเกมฮึดที่จะเข้าร่วมสนาม เพราะต้องการพิสูจน์ตัวเอง ว่าเขาเองก็มีความสามารถที่สำคัญ เขาอยากเอาชนะกะรัตให้เธอเห็นว่าเขาเองก็เป็นช้างเท้าหน้าได้เหมือนกัน สถานการณ์ยิ่งเข้มข้น เมื่อกะรัตขอยายนิตา เลขาแอ๊บแบ๊วที่เธอสงสัยว่าพยายามเลื่อยขาตัวเองมาตลอด ให้ไปทำงานกับแผนกอื่น แต่หวยออกที่นิตาได้เป็นเลขาของชาคริตตามแผนของนิตาที่ได้วางไว้ เวนิสรู้ทันว่านิตาตั้งใจจะจับชาคริตที่กำลังมีปัญหาครอบครัวและกะรัต เวนิสจึงขอให้นิตาร่วมมือกับตนเพื่อโค่นกะรัต แต่กลายเป็นว่านิตาก็อยากลงแข่งในสนามในนามชาคริตเช่นกัน ไอหนุ่มน้อยสถาปัตย์กำลังมองหาที่ฝึกงานก่อนจบ ได้มาพบกับกะรัตที่กำลังทะเลาะกับชาคริต และเป็นฮีโร่ช่วยกะรัตไว้ เธอขอบคุณไอ และตั้งใจว่าชีวิตนี้คงจะไม่ได้เจอกับไออีก แต่โชคชะตาก็ได้เล่นตลก ให้เธอได้เจอกับไอ ครั้งแล้วครั้งเล่า ราวกับว่าเธอและไอจะหนีกันไม่พ้น และก็ไม่พ้นจริงๆ เมื่อไอถูกส่งเข้ามาเป็นเด็กฝึกงานผู้ช่วยของกะรัต การที่มีไอเข้ามาในชีวิตทำให้กะรัตมีชีวิตชีวาและสดใสมากขึ้น เพราะไอรู้ใจไปซะทุกอย่าง ในขณะที่สถานภาพสามีภรรยาของกะรัตและชาคริตกำลังงอนแง่น เพราะชาคริตขอย้ายไปอยู่คอนโดชั่วคราว แถมยังถูกนิตา เลขาจอมแอบแทรกแซง แอบมีความสัมพันธ์กับชาคริตแบบจงใจ ไม่อยากเก็บเป็นความลับ ส่วนกะรัตหัวใจก็เริ่มหวั่นไหวกับไอ เด็กบ้าที่เข้ามาวิ่งวนในใจและในความคิดของกะรัตตลอดเวลา แต่เธอก็พยายามห้ามความรู้สึกและเก็บความหวั่นไหวไว้ภายในใจเท่านั้น แต่เรื่องราวสุดฉาวระหว่างกะรัตและไอก็หลุดออกมาจนเป็นที่เมามอยและถูกจับตาไปเพียงชั่วข้ามคืน และคราวนี้ชาคริตก็สุดจะทนถึงขั้นขอหย่าขาดกับกะรัตทันที กะรัตต้องเผชิญหน้ากับศึกรอบด้าน ทั้งเรื่องชาคริตสามีที่ขอหย่า ไหนจะเรื่องเวนิสคู่แข่งตัวแสบที่พยายามแย่งงานของเธอไป ไหนจะเรื่องลูกที่กำลังจะไม่มีคนช่วยเลี้ยง เพราะกุ๊กน้องสาวที่กำลังจะกลับไปแต่งงาน ไหนจะเรื่องไอที่ดูยังไงก็ไม่มีวันเป็นไปได้ ไม่ว่าเธอจะพยายามหนีหัวใจของตัวเองแค่ไหน ไอกลับไม่เคยยอมแพ้ เรื่องราวความรักที่ดูว่าจะยุ่ง จะทำให้หัวใจวาบวิวและวุ่นวายได้ขนาดไหน นำแสดงโดยเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอน ทองประสม ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มหน้าใส เจมส์ จิรายุ ติดตามชมกันได้ในละครเรื่อง กะรัตรัก ออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาที เริ่มวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ เรื่องที่สอง ละครเย็นก่อนข่าว เรื่องสุดร้ายสุดรัก เป็นละครแนวโรแมนติก ดราม่าและคอมเมดี้ ของค่าย Good Deal Entertainment โดยผู้จัดสาวร่างเล็ก เนยรัสริน ที่ร่วมกับบอยโกสิยพงษ์เจ้าพ่อเพลงรักของเมืองไทย ละครเรื่องนี้เป็นการรวมรสชาติของอารมณ์ ความรู้สึก ทั้งความรัก ความแค้น มิตรภาพระหว่างครอบครัว เพื่อน และเสียงดนตรี เป็นเรื่องราวของพีรดล ผู้มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรี แต่เหตุการณ์ฝังใจในอดีต ที่ทำลายความเชื่อมั่นในการเล่นดนตรี ทำให้เขาเลือกที่จะหันหลังให้กับดนตรี จนเมื่อมีแรงผลักดันจากสุดรัก ที่เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก ทำให้เขากลับมาเล่นดนตรีอีกครั้ง ท่ามกลางความขัดแย้ง ระหว่างครอบครัวของเขาและคู่แข่ง ที่คอยจ้องจะหาเรื่องทำลายพรสวรรค์ของเขาอีกครั้ง แต่อุปสรรค ปัญหา การเข้าใจผิด และความขัดแย้งต่างๆ ก็จบลงได้ด้วยมิตรภาพของเพื่อน ความรัก ครอบครัวและเสียงดนตรี นำแสดงโดย อเล็กซ์ เรนเดล และบัว นลินทิพย์ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สิบเก้านาฬิกา เริ่มวันพฤหัสที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ เรื่องที่สาม ละครย้อนเวลาในช่วง ละครฮิตเสาร์อาทิตย์ พบกับละครเรื่อง นักสู้เทวดา เป็นละครแนวแฟนตาซีแอคชั่น โรแมนติกดราม่าและคอมเมดี้ ของค่าย สเต็ปพาวเวอร์ทรี จำกัด เป็นเรื่องราวของหัตถยา ลูกสาวของวิทูล พ่อของเธอเพิ่งโดนยิงเสียชีวิตไป ในงานประชุม เธอเป็นพยัคฆ์สาวที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มพยัคฆ์น้ำเชี่ยว คนร้ายได้เข้ามากราดยิง หัตถยาเกือบโดนยิง แต่ได้เทหรือเทวฤทธิ์ คนขับรถคนใหม่ของกำนันวัฒนาช่วยไว้ ด้วยความห่วงหลานสาว จึงให้เทไปทำงานกับหัตถยา เธอไม่ชอบขี้หน้าเท โดยบุคลิกและการพูดจากวนๆ แต่เธอก็ยอมรับในฝีมือการต่อสู้ที่ปราดเปรียว สามารถใช้อาวุธได้ทุกประเภท ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวครบเครื่อง สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วราวกับหายตัวได้ เอาตัวรอดจากการต่อสู้ได้ตลอดเวลา จนหลายคนสงสัยว่าเทเล่นคุณไสย ชาวบ้านจึงขนานนามเขาว่า นักสู้เทวดา และผู้กองชูเดช นายตำรวจไฟแรงที่มาทำหน้าที่แทนผู้กองยิ่งยศ เขาต้องการต่อสู้กับระบบเก่าที่เต็มไปด้วยการคอร์รัปชันและอิทธิพลเก่า เขาตั้งใจว่าช่วงที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นี่ เรื่องผิดกฎหมายจะต้องถูกกวาดล้างให้สิ้น ส่วนหัตถยา แท้จริงแล้ว เธอไม่เห็นด้วยกับธุรกิจผิดกฎหมายของครอบครัว เธอพยายามเปลี่ยนบริษัทให้กลายเป็นสีขาว และพลิกกิจการให้เป็นอาชีพสุจริต ทำให้หัตถยาและเท ต้องผ่านเรื่องราวด้วยกันอีกมากมาย จนเกิดเป็นความรัก และสุดท้ายแล้ว เทก็สารภาพกับหัตถยา ว่าเขาคือเทวฤทธิ์คู่หมั้นของเธอ เขาเล่าว่า หลังจากที่เขาเรียนจบไม่นาน เขาได้ตั้งองค์กรไทยอย่างลับๆ เพื่อทำงานร่วมกับตำรวจปราบปราม คนชั่วทุจริตโกงกินชาติ เขาได้ข่าวว่าพ่อของเธอถูกลอบยิง จึงเดินทางมาที่เกาะน้ำเชี่ยว เมื่อเห็นการทำทุจริตผิดกฎหมาย แผ่นดินเกาะน้ำเชี่ยวกำลังลุกเป็นไฟ เทวฤทธิ์เทพราช จึงประกาศตัวเป็นนักสู้เทวดา เพื่อกวาดล้างคนชั่วนำความสงบสุขกลับคืนสู่เกาะน้ำเชี่ยวอีกครั้ง และเขาจะเดินหน้าทำหน้าที่พลเมืองดี รักษาแผ่นดินเกิด กวาดล้างพวกโกงกินประเทศชาติต่อไป นำแสดงโดย ปั้นจั่น ปรมะ และปราง กัญญ์ณรัณ ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกา เริ่มวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ เรื่องที่สี่ ติดตามชมกับซีรีส์สัญชาติไทยเรื่องใหม่ เกมรักสลับมิติ Switch On ของค่าย Century ยู ยู บริษัทยักษ์ใหญ่จากวงการบันเทิงจากแดนมังกร เป็นเรื่องราวของแพทย์สาว นิสา ลูกสาวเจ้าของเกมชื่อดัง Butter World ที่กำลังตามหาพ่อ และอยู่ๆ ก็เกิดจับพลัดจับผลูหลุดเข้าไปในโลกของเกม Butter World โดยเธอสามารถเข้าออกเกมได้ด้วยแว่น วี อาร์ ที่พ่อของเธอเก็บซ่อนเอาไว้ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายในโลกของเกม Battle World ที่มีหัวใจของอาคิน ฮีโร่หนุ่มปริศนาเป็นเดิมพัน โชคชะตาเล่นตลก จนชีวิตต้องไปผูกพันกับอาคิน ฮีโร่หนุ่มปริศนา เมื่อความจริงปรากฏ อาคินกลายเป็นแค่ตัวละครเอกในเกม อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นแค่เกมหรือเรื่องจริงกันแน่ นำแสดงโดยนางเอกสาวท็อปแห่งเอเชีย ออม สุชาร์ ประชันบทบาทกับหนุ่ม จี๋ สุทธิรักษ์ ติดตามชมกันได้กับซีรีส์เรื่อง เกมรักสลับมิติ Switch On ทุกวันศุกร์และวันเสาร์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ เรื่องที่ห้า อีกหนึ่งซีรีส์ไทยที่ไม่ควรพลาด จากศูนย์ถึงสิบ from zero to hero ของบริษัท ที วี Thunder จำกัดมหาชน เป็นเรื่องราวของเทนที่ตั้งแต่เขาจำความได้ แม่ของเขาก็ได้ตายจากไปแล้ว เหลือเพียงทิน คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่เลี้ยงเขามาโดยลำพัง ทิน อุทิศเวลาให้กับเทนอย่างเต็มที่ เลี้ยงกันมาแบบเพื่อน เขาอาจไม่ใช่พ่อที่สมบูรณ์แบบ แต่ทินก็พยายามอย่างเต็มที่ ที่สำคัญ เขาสอนให้ลูกรักการเล่นฟุตบอล และค่อยๆปลูกความฝัน อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติให้กับเทนทีละน้อย จนวันหนึ่งเทนก็ทำสำเร็จ จึงรีบกลับบ้านเพื่อมาบอกข่าวดีกับพ่อ เขาก็ต้องตะลึง พอร่างของทินนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น ทินเสียชีวิตเพราะเส้นเลือดหัวใจตีบเฉียบพลัน เทนตกใจร้องไห้แทบเป็นบ้า ลนลานทำอะไรไม่ถูก รีบติดต่อกลุ่มเพื่อนของพ่อ งานศพของทินถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย นับจากนี้เขาจะอยู่กับใคร เขาจะทำความฝันให้ใครภูมิใจ แต่โชคดีก็ยังมีอยู่บ้าง อาอานะนะ เพื่อนสนิทของพ่อ ได้ยื่นมือเข้ามาช่วย เริ่มตั้งแต่ติดต่อกับดิน น้องชายของทิน แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ กลุ่มเพื่อนพ่อจึงสรุปกันว่าจะดูแลเทน โดยจะให้เขาอยู่กับแต่ละบ้านเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ โดยเริ่มต้นที่ครอบครัวของอารัน เจ้าของธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ที่มีครอบครัวอบอุ่น มีภรรยาที่น่ารัก และลูกสาวอีกหนึ่งคน แต่เทนไม่รู้เลยว่าการที่เขาเข้ามาอยู่ จะทำให้พริมไม่พอใจ แต่ความลับที่เขาได้รู้เกี่ยวกับอารันและอาการที่เขาคาดไม่ถึง ทำให้เขาเริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้ว พริมน่าจะไม่ชอบเขา เพราะคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้ชายของพ่อเธอ อารันขอร้องให้เทนเก็บเป็นความลับ แต่เขาแนะนำอารันให้บอกความจริง เพราะคิดว่าพิมน่าจะรู้อยู่แล้ว ทำให้เทนต้องหาวิธีช่วยสองพ่อลูกให้ได้เปิดใจคุยกัน เทนเห็นแล้วว่าจากภาพภายนอกที่ดูเหมือนแต่ละครอบครัวจะเป็นครอบครัวที่เพียบพร้อมและสมบูรณ์ แต่จริงๆแล้วทุกครอบครัวก็มีความบกพร่อง มีปัญหาของตัวเอง และปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือความไม่เข้าใจกัน ไม่ยอมรับ และไม่เปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ทินจึงเป็นเหมือนจุดเชื่อมโยงของเพื่อนๆทุกคน สิ่งที่ทินเคยบอกเพื่อน เคยสอนเทน กลายมาเป็นสิ่งที่ทุกคนได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้ในชีวิต เทนได้รู้ว่าในวันที่เขาสูญเสีย ไม่ได้แปลว่ามันจะว่างเปล่ากลายเป็นศูนย์ เพราะถ้าเราเข้าใจและเข้มแข็ง จากศูนย์ เราสามารถผ่านมาถึงสิบได้อย่างมีความสุข เหมือนกับว่ายังมีทิน พ่อของเขาคอยอยู่เคียงข้างและเฝ้ามองเทนเติบโตตลอดไป นำแสดงโดย เต๋าสมชาย และรัฐวิทย์ กิจวรลักษณ์ ออกอากาศทุกวันจันทร์ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา เริ่ม หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา และสามารถรับชมผ่านทาง เอ ไอ เอส Play เวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ละครและซีรีส์ใหม่ที่จะออนแอร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ มีทั้งแนวแฟนตาซี โรแมนติก ดราม่า และคอมเมดี้ ให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกัน ใครชอบละครแนวไหน คอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปได้เลย หรืออยากให้กวางนำเสนอละครแนวไหน สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย ขอบคุณค่ะ